ที่นี่เป็นเมืองที่แบบ กำลังพอดีกับการใช้ชีวิต มันเงียบสงบ เป็นที่ที่มีความหลากหลายมาก ทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรม ร้านเก่าแก่ เกษตรกรประมง อาหารเขาหลากหลายมาก คือมันเกินที่เราคิดหวังไว้เยอะ พี่หญิงนะคะ ปิยฤทัย ปิโยพีระพงศ์ค่ะ พี่เป็นนักเขียนฟรีแลนซ์ ปกติพี่จะทำเรื่องท่องเที่ยว คือตลอดชีวิตการทำงานเนี่ย พี่ทำเรื่องท่องเที่ยวมาตลอด Happy City เป็นโครงการที่ The Cloud สถาบันอาสมศิลป์ สสส ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อให้คนที่ไม่เคยใช้ชีวิตลองมาใช้ชีวิต 1 เดือนในที่ที่เราไม่เคยมา มันคือเป็นอะไรที่แบบ เปิดโลก และการที่แบบเฮ้ย Happy City ด้วยนะ มันต้องเป็นเมืองที่แบบเขาเลือกมาแล้วว่ามันมีความสุขอยู่ในนั้น พี่ก็เลือกอุบลราชธานี ซึ่งเราไม่เคยมามาก่อน ก็เลยเลือกมาด้วยความรู้สึกว่าถ้าเรามาเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยนะ มันคงจะมีเรื่องที่แบบตื่นตาตื่นใจ เรื่องที่อยากเขียน เรื่องที่อยากเล่าถึงอะค่ะ ในบรรดา 20 ที่พี่ไปมาค่ะ พี่เลือกมา 3 ที่ ทุกที่เนี่ย 3 ที่เนี้ยล้วนเกี่ยวกับการกิน ที่แรกก็คือแม่โขงโนแมดออร์แกนิกฟาร์ม ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของอาหารปลอดภัย คือเขาทำเรื่องเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดปลอดภัย ปลอดสารพิษ เพื่อนำมาปลูกเอง แล้วก็ส่งต่อให้กลุ่มเกษตรกรที่เป็นเครือข่ายที่เป็นเพื่อนบ้าน รวมทั้งมีสำหรับขาย คนที่สนใจจะนำไปปลูกอะค่ะ ชุมชนที่อยู่ล้อมรอบเนี่ยก็จะไม่ได้รับสิ่งที่เป็นเคมีจากการปลูกพืช นอกจากนี้ยังจัดค่ายสำหรับเด็กๆ เป็นค่ายภาษาอังกฤษ ซึ่งแตกต่างจากที่อื่น ได้ฝึกภาษาและฝึกการทำเกษตร แต่มีฐานอาหารอย่างเช่นทำพิซซ่า ที่ที่2คือร้านกินสบายใจช็อป อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ที่สุนีทาวเวอร์ เป็นที่ที่รวมของสินค้าเกษตรปลอดสารจาก ชาวบ้านทุกอำเภอที่อยู่ในเครือข่ายนะคะ ทุกๆวันเสาร์ ชาวบ้านจะมีมาตั้งโต๊ะขายผักที่เก็บสดๆจากสวนในวันนั้น หรือไม่ก็เป็นกับข้าวอาหารพื้นเมืองที่ใช้วัตถุดิบที่ของเขาปลูกเองอะค่ะ มาขาย ซึ่งความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือเขาช่วยเหลือกันในชุมชนในกลุ่ม เมื่อกลุ่มใดประสบปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติภัยแล้งน้ำท่วมอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยกันเช่นจัดผ้าป่าหาทุนไปช่วยกลุ่มที่น้ำท่วม หรือกลุ่มภัยแล้งปลูกผักไม่ได้เลย ในกลุ่มเขาเนี่ยให้คำปรึกษากัน ลองดูซิว่าจะปลูกอย่างอื่นได้ไหม แล้วก็ช่วยเหลือช่วยซื้อกัน เอาไปขายกันในกลุ่ม ร้านหมกก็เหมือนเป็นปลายทางของอาหารละ คือนำวัตถุดิบที่ดีจากต้นทางหลาย ๆ ที่มารังสรรค์เป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นศิลปะแห่งการทำอาหารเลยค่ะ พระเชฟเขาเลือกจ่ายตลาด แล้วก็เอาของดีจากแต่ละอำเภอ มารวมกัน แล้วนอกจากนั้นคือเป็นเรื่องของภูมิปัญญา ใช้วิธีการปรุงอาหารแบบเก่าดั้งเดิม จากคุณยายค่ะ เจ้าของเนี่ยเขาทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าคุณยายชอบทำ เขาก็เรียนรู้ด้วยการเล่นอย่างทำอาหารจริง แล้วก็นำภูมิปัญญาเนี่ย มาผสมผสานกับสิ่งใหม่ ๆ ที่เขาไปเรียนมา มาอยู่เกือบเดือนนะคะ พี่ชอบมากเลย คือมันเกินความที่เราคิดหวังไว้เยอะ อุบลราชธานีเป็นที่ที่มีความหลากหลายมาก ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าอีสานแห้งแล้งอีสานไม่มีอะไรบอกเฮ้ยไม่จริงค่ะ อย่างที่โรงแรมเวลาวาริน ไปพักที่นั่น คุณบีเจ้าของเนี่ยจะคอยแนะนำพี่หญิง ลองไปสวนเกษตรที่นู่นไหม หรือว่าตรงนี้มีโรงงานที่เขาทำรีไซเคิล คุณยายฝั่งนู้นเขาอยู่มาตั้งแต่รถไฟยังเป็นหัวจักรไอ้น้ำอะไรอย่างเงี้ย คนที่นี่เขาจะเผื่อแผ่กัน จะคิดถึงกัน จะไม่นึกถึงแต่ตัวเอง Happy City สำหรับพี่คือเมืองที่คนในเมืองมีความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น โดยที่ไม่พยายามเปลี่ยนให้เป็นสากล เป็นกรุงเทพ เป็นเมืองที่เจริญ คืออุบลก็คืออุบล อุบลก็มีความน่ารัก มีความเงียบ มีความยุ่งเหยิงบ้างในตอนเช้า มีตลาดที่ผู้คนยังมีอาหารดีๆจากธรรมชาติ มีแม่ค้าพ่อค้าต่างจังหวัดที่เหมารถจากสวนน่ะมาขายผักสดๆตอนเช้า ที่นี่เป็นเมืองที่แบบได้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องรีบอ่ะ เป็นเมืองที่ มันเงียบสงบ เหมือนมีเวลาเยอะขึ้น ความสุขหนึ่งคือได้มาเจอกลุ่มนักวิ่ง ชื่อทีมยาย โอ้ยคือเขาสุดยอด วิ่งกันทุกวัน บางวันที่เราว่างเราก็ไปวิ่งกับเขา แล้วเขาวิ่งกันแบบ ไม่เน้นความเร็วนะ วิ่งเที่ยวเล่น city run จบแล้วอะไปหาของกินกันของอร่อยของเมืองอุบลอะไรเงี้ย คือคนที่นี่เขาชอบออกกำลังกายมากเลย พอตกเย็นอะสวนสาธารณะแถวโรงแรม จะเต็มไปด้วยผู้คนมาออกกำลังกายมาวิ่ง มาเตะบอล มาแอโรบิก โยคะอะไรกันนะคะ เป็นวิถีที่มีความสุขนะ ถึงว่าผู้คนเขามีเวลาหลังจากเลิกงานเลิกเรียน ก็มาทำอะไรที่ดีต่อร่างกายต่อจิตใจ